กินข้าวนะลูกโทนี่ไหนกินเองเป็นไหมลูก เองเป็นไหมลองสิ เออพยายามเขาพยายามกินเองนะคะเนี่ย พยายามกินด้วยตัวเอง อ่าสู้สู้โทนี่สู้สู้ อ่ากินอย่างนั้นแหละถูกต้อง เป็นห่วงมากเลย เขาไปใช้ชีวิตในป่าอ้อยนานเกินไป ประมาณ คงจะประมาณสองสัปดาห์ เพราะว่าเจอครั้งแรกเนี่ย เจอก่อนที่จะเก็บมาเนี่ยสองสัปดาห์ แต่ว่าตามหาไม่เจอเขาวิ่งหนีเข้าไปในป่า พอพอจับได้ก็เอามาหาหมอ ต่อมาก็หมอบอกว่าเห็บหมัดเยอะประมาณหมื่นตัวในตัวเขา ก็เลยติดเชื้อในกระแสเลือด ก็ ไม่ได้เลย กระดุกกระดิกไม่ได้เลยค่ะ อ่อนแรงหมดเลย กล้ามเนื้ออ่อนแรงทุกที่ แต่เขาพยายามดิ้นรนสู้ชีวิตนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ใครที่กำลังท้อถอยให้ดู ขนาดหมาที่เขา ไม่สามารถใช้งานแขนขาได้หมดหมดทุกอย่างนี่ เขาก็ยังสู้ชีวิตที่จะดิ้นรนที่จะกินเพื่ออยู่ อาหารที่ให้กินก็คืออาหาร เป็นอาหารสำหรับหมาป่วยนะคะ ซื้อมาพิเศษเลย กระปุกนี้ ถ้าใครที่มีหมาที่กำลังป่วยก็ ซื้ออันนี้นะคะ กระปุกหนึ่งก็ราคาสองร้อยห้าสิบบาท มันก็ยาวิตามินนะคะ วิตามินบำรุงร่างกาย อันนี้จะเป็น มันจะเป็นยาแก้กล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ก็พยุงเขาไว้ ให้ถึงที่สุดนะคะ ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่ว่าทำให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ ตัวนี้สู้ๆใช่ไหมลูก เย้ สู้ อันนี้สู้ ปิดไว้นะคะ แมงวัน แมลงวันเยอะ ต้องปิดส่วนที่เขา จะถ่ายเรี่ยราดเป็นประจำเขาบังคับ การขับถ่ายไม่ได้เลยนะคะ ถ่ายออกมา